สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะหยิบนิยายแปลเกาหลีมารีวิวกันค่ะกับเรื่อง Dear Benjamin สองเล่มจบนะคะ ผู้แต่งก็คือ ไอ ดี ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปต่อกันที่เนื้อเรื่อง เรามาดูแนวของเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ แนวของเรื่องเป็นนิยายแนวโอเมก้าเวิร์ส มาเฟีย ค้าอาวุธ ปะทะกับภาครัฐค่ะ ทรงเมะชนเมะนะคะ ตัวใหญ่ชนตัวใหญ่กันไปเลย แนวโอเมก้าเวิร์สก็จริงค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็นเด็กน้อยวิ่งเล่นละมุนละมุนสักเท่าไหร่นะคะ ออกไปทางแนวบู๊ระห่ำกันมากกว่าค่ะ มีคำเตือนก่อนอ่านนิยายเรื่องนี้นิดนึงค่ะ มีความรุนแรง เลือด การต่อสู้ การกดขี่ให้ผู้อื่นอยู่ภายใต้อานัตของตัวเอง และมีเนื้อหาเรื่องเพศที่ชัดเจน ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่อง เรามารู้จักตัวละครกันก่อนค่ะ นี่คือไอแซค เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย พร้อมกับภารกิจแฝงที่ได้รับมาแต่เพียงผู้เดียว และนี่ก็คือฟิลิก พ่อค้าอาวุธรายใหญ่ ที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่กล้าจะหือกับเขา เนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะ เปิดเรื่องมาก็เกิดอาการฮีทกันเลย ในระหว่างที่ไอแซคกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญที่ได้รับมอบหมายจากทางต้นสังกัดอยู่นั้น ร่างกายก็เกิดปฏิกิริยาแปลกไปจากที่เคย มีก็แต่สัญชาตญาณเท่านั้นที่นำพามาซึ่งการกระทำที่เขาเองก็ไม่สามารถบังคับมันได้ การร่วมรักในระหว่างกำลังปฏิบัติหน้าที่เลยทำให้ไอแซคได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเขาคือโอเมก้าไม่ใช่เบต้าดังที่ตนเองเข้าใจมาโดยตลอด การเปลี่ยนแปลงทางเพศสภาพนำมาซึ่งเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของไอแซค ทำให้ปัจจุบันต้องผันตัวมาเป็นคนขายดอกไม้และมีร้านดอกไม้เล็กๆให้ลูกค้าได้เข้ามาสั่งซื้อ ชีวิตมันจะดำเนินไปได้ดีในแบบของมันแล้ว จนกระทั่งไอแซคได้พบกับฟิลิก คนที่มาสั่งช่อดอกไม้ในทุกๆวัน เพื่อที่จะได้ตำหนิการจัดดอกไม้ของเขา พร้อมกับการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในชีวิตของไอแซคบ่อยๆ การมาของฟิลิกมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันแน่ แล้วข้อตกลงแปลกๆที่ทางนั้นเสนอมาอีกอะ จากนี้ชีวิตของไอแซคจะต้องหลบหนีเพื่อตั้งต้นใหม่อีกกี่ครั้งกัน ต้องไปทดลองอ่านกันที่ลิงก์ที่จะจะทิ้งไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมนะคะ เล่ามากกว่านี้จะเฉลยปมและไม่สนุกแล้วค่ะ ตัวทดลองอ่านเนี่ยจะมีให้ชิมชิมแนวกันนิดหน่อยนะคะ ที่เหลือเนี่ยต้องไปตามกันที่รูปเล่มแล้วค่ะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักพิมพ์ยกเลิกการขายไปแล้ว เลยทำให้ไม่มีตัวอีบุ๊กออกมาให้อ่านกันค่ะ แต่ถ้าแบบรูปเล่มน่าจะยังหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ และร้านหนังสือบางแห่งที่ยังไม่หมดสต็อกเนาะ ถ้าชอบแนวนี้เนี่ยก็ค่อยไปหาอ่านกันค่ะ เจมารีวิวเป็นแนวทางเผื่อใครเนี่ยจะมีในกองดองแล้ว อยากจะหยิบขึ้นมาอ่านเฉยๆเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปตามหากันขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ายังมีเรื่องอื่นๆที่สนุกๆน่าติดตามอีกเยอะเลยค่ะ กดกระดิ่งและกดติดตามกันไว้ทั้งทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรีวิวนิยายเรื่องต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้จะลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ